สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ฟังที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูนกมีนิทานแสนอบอุ่นหัวใจมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง ที่หัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความกตัญญู เรื่องราวที่จะทำให้เราทุกคนได้เห็นว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่อยู่ที่ความรักความผูกพันในครอบครัวค่ะ เรื่องนี้มีชื่อว่า สมคิดดวงใจของยายทอง เอาละค่ะ เด็กๆนั่งลงสบายๆ หลับตาเบาๆ แล้วปล่อยใจไปกับเรื่องเล่าของครูนกนะคะ บทที่หนึ่ง รุ่งอรุณแห่งความดี ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาสีเขียวขจี และมีสายลมพัดโชยกลิ่นไอดินอ่อนๆตลอดวัน มีบ้านไม้หลังเล็กๆ แต่แสนอบอุ่นตั้งอยู่ชายทุ่ง บ้านหลังนี้เป็นที่อาศัยของสามชีวิตที่ผูกพันกันด้วยสายใยแห่งรักที่แน่นแฟ้น นั่นคือ ยายทอง หญิงชราผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น และเส้นผมสีดอกเลา พี่สมคิด หลานชายวัย สิบห้า ปี ผู้มีแววตาซื่อตรง และหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความกตัญญู และน้องสมพร เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ น้องสาวของสมคิด ผู้เป็นดั่งเสียงหัวเราะและความสดใสของบ้านค่ะ เสียงระฆังจากวัดท้ายหมู่บ้าน ดังแว่วมาตามสายลม เป็นสัญญาณว่ารุ่งอรุณของวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่สำหรับสมคิด เขาตื่นก่อนเสียงระฆังจะดังเสียอีก เด็กชายลุกขึ้นจากที่นอนอย่างเงียบเชียบ พับผ้าห่มของตนเป็นอย่างดี แล้วย่องไปดูน้องสาวที่ยังคงหลับไหลอย่างมีความสุข เขาก็ค่อยๆแง้มประตูบ้านออกไป สูดอากาศยามเช้าที่สดชื่นและบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด หมู่บ้านยังคงหลับไหลอยู่ใต้ผ้าห่มผืนบางของสายหมอก มีแต่เสียงไก่ขันและเสียงใบไม้ไหวที่ทักทายเขา สมคิดเดินเท้าเปล่าไปบนทางเดินดินที่ชื้นน้ำค้าง ความเย็นที่สัมผัสฝ่าเท้าทำให้เขารู้สึกตื่นตัว จุดหมายของเขาคือ วัดท้ายหมู่บ้าน เมื่อไปถึงวัด หลวงพ่อเมตตา พระภิกษุชรารูปเดียวของวัด ก็เตรียมตัวจะออกบิณฑบาตพอดี มาแล้วหรือ สมคิด หลวงพ่อทักทายด้วยรอยยิ้มเปี่ยมเมตตา ครับหลวงพ่อ วันนี้ผมจะช่วยหลวงพ่อถือของให้เยอะๆเลยนะครับ แล้วสองชีวิตวัยต่างก็ออกเดินไปตามเส้นทางเดิมๆในทุกๆเช้า หลวงพ่อเดินนำหน้าด้วยกิริยาสำรวม สมคิดเดินตามหลังถือย่ามและปิ่นโตที่ค่อยๆหนักขึ้น จากข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านใส่บาตรด้วยความศรัทธา ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านรักและเอ็นดูสมคิดมาก พวกเขามักจะหยิบยื่นขนมหรือผลไม้ใส่ในย่ามของสมคิดเป็นการพิเศษ พร้อมกับลูบหัวเขาเบาๆ แล้วกล่าวชมว่า เด็กดีจริงๆนะเรา ขอให้เจริญเจริญนะลูก สมคิดจะยิ้มรับแล้วยกมือไหว้ขอบคุณทุกครั้ง คำชมเหล่านั้นเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ ทำให้เขามีกำลังใจที่จะทำดีต่อไปไม่สิ้นสุด หลังจากกลับถึงวัด สมคิดจะช่วยหลวงพ่อจัดแจงภัตตาหาร ล้างบาตรและปิ่นโตจนสะอาดเอี่ยม ก่อนจะกราบลาหลวงพ่อกลับบ้าน หลวงพ่อมักจะแบ่งปันผลไม้หรือขนมที่บิณฑบาตได้มา ให้สมคิดนำกลับไปฝากยายกับน้องเสมอ เอาไปเถอะ ถือเป็นรางวัลของเด็กดี หลวงพ่อกล่าว บทที่สอง สายใยแห่งรักในบ้านไม้ชายทุ่ง เมื่อสมคิดกลับถึงบ้าน ยายทองกับน้องสมพรก็ตื่นกันแล้ว กลิ่นข้าวสวยร้อนๆ กับน้ำพริกฝีมือยายหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน น้องสมพรกำลังระบายสีเล่นอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้านพอเห็นพี่ชายกลับมา ก็รีบวิ่งหน้าตั้งเข้ามากอด พี่คิด พี่คิดกลับมาแล้ว ดูนี่สิ สมพรวาดรูปบ้านเราด้วย เด็กหญิงชูสมุดวาดกระดาษเก่าๆ ที่มีรูปบ้านเบี้ยวๆ แล้วคนสามคนยืนยิ้มแป้น สมคิดยิ้มกว้าง ลูบหัวน้องสาวเบาๆ เก่งมากเลยน้องพี่ เดี๋ยวพี่กินข้าวเสร็จแล้วจะมาเล่นด้วยนะ เขาเอากล้วยน้ำว้าที่หลวงพ่อให้มาวางไว้บนโต๊ะ ยายจ๋า หลวงพ่อให้กล้วยมาฝากจ้า ยายทองหันมายิ้ม จนเห็นรอยเหี่ยวย่นรอบดวงตา อนุโมทนาบุญด้วยนะหลาน มากินข้าวเถอะ เดี๋ยวจะหิว หลังจากกินข้าวเช้ากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว ภารกิจในช่วงกลางวันของสมคิดก็เริ่มต้นขึ้น วันนี้ยายทองตั้งใจจะสานตะกร้าให้เสร็จเพื่อนำไปขายที่ตลาดนัดในวันพรุ่งนี้ สมคิดจึงเป็นลูกมือคนสำคัญ เขาช่วยยายผ่าไม้ไผ่ เหลาตอกให้ได้ขนาดพอเหมาะ ส่งให้ยายสานอย่างคล่องแคล่ว ค่อยๆทำนะลูก ระวังมีดบาดมือนะ ยายทองเตือนด้วยความห่วงใย จ้ะยาย ยายจ๋า เหนื่อยไหม พักก่อนก็ได้นะ สมคิดพูดขณะเช็ดเหงื่อให้ยาย ยายทองยิ้มตอบ ยายยังไหวอยู่เลย แค่เห็นหน้าหลานๆทั้งสองคน ยายก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งยาวล่ะ แล้วทั้งสามชีวิตก็ใช้เวลาในช่วงกลางวันอยู่ด้วยกันใต้ถุนบ้าน ยายทองสานตะกร้าอย่างชำนาญ มือที่เหี่ยวย่นแต่คล่องแคล่ว สอดประสานเส้นตอกไม้ไผ่จนเกิดเป็นลวดลายสวยงาม พี่สมคิดคอยส่งตอกแล้วช่วยงานเล็กๆน้อยๆไม่ห่างกาย ส่วนน้องสมพรก็วิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆ บางทีก็ร้องเพลงให้พี่กับยายฟัง บางทีก็เอาดอกหญ้ามาทัดหูให้ยายแล้วหัวเราะคิกคัก เสียงหัวเราะของน้องสมพรเปรียบดังเสียงดนตรีที่ขับกล่อมให้บ้านหลังน้อยหลังนี้มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง ไม่มีของเล่นทันสมัย ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆ แต่บ้านหลังนี้ก็ไม่เคยขาดแคลนสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นคือ ความรักและความสุข บทที่สาม เมฆหมอกแห่งความกังวล วันดีคืนดี ผ่านไปอย่างสงบสุขเช่นนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เมฆหมอกแห่งความกังวลก็ได้เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบ้านน้อยหลังนี้อย่างช้าๆ เช้าวันนั้นยายทองบ่นว่าปวดหัวและเวียนศีรษะ แต่ก็ยังฝืนลุกขึ้นมาหุงหาอาหารให้หลานๆตามปกติ สมคิดสังเกตเห็นว่าใบหน้าของยายดูซีดเซียวผิดไปจากทุกวัน ยายจ๋า ไปนอนพักเถอะ วันนี้ไม่ต้องทำงานนะ เดี๋ยวผมดูแลน้องเอง ยายทองพูดด้วยความเป็นห่วง ยายไม่เป็นอะไรมากหรอกนะ แค่พักแป๊บเดียวก็หายลก แต่แล้วในขณะที่ยายทองกำลังจะตักข้าวใส่จาน ร่างของยายทองก็โงนเงนและทรุดทรุดลงไปกองกับพื้น ยาย สมคิดร้องสุดเสียง รีบพุ่งเข้าไปประคองร่างของยายไว้ในอ้อมแขน หัวใจของเขาแทบสลาย น้องสมพรเห็นดังนั้นก็ตกใจจนร้องไห้จ้าออกมา พี่คิด ยายเป็นอะไร ฮือฮือ ไม่ต้องร้องนะสมพร ยายไม่เป็นอะไรมาก เดี๋ยวพี่จะพายายไปหาหมอ เขาปลอบน้อง ทั้งที่ใจตัวเองก็สั่นไปหมด สมคิดรวบรวมสติทั้งหมดที่มี เขาค่อยๆช้อนร่างของยายขึ้นหลัง แม้จะหนักเกินกำลังของเด็กวัยสิบห้าปี แต่ด้วยความรักที่มีต่อยาย มันทำให้เขามีแรงมหาศาล เขาพายายเดินกระโยงกระเยงไปที่สถานีอนามัยเล็กๆประจำหมู่บ้าน โดยมีน้องสมพรวิ่งร้องไห้ตามมาไม่ห่าง หมอที่สถานีอนามัยตรวจดูอาการของยายทองแล้วบอกว่า ยายทำงานหนักและพักผ่อนน้อยเกินไป ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียมาก ต้องนอนพักเยอะๆนะ แล้วก็ต้องกินยาบำรุงด้วยนะ คำพูดของหมอทำให้เขารู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักมาทับอยู่ที่ใจ เขารู้สึกผิดที่ปล่อยให้ยายทำงานหนักมาตลอด หลังจากรับยาแล้ว เขาก็พายายมานอนพักที่บ้าน
บทที่สี่ ความเสียสละของเด็กชายหัวใจแกร่ง เขาจะคอยเช็ดตัว ป้อนข้าว ป้อนยา และนั่งบีบนวดให้ยายทุกคืน จนตัวเองเผลอหลับไปข้างๆที่นอนของยาย ถึงแม้จะเหนื่อยล้าเพียงใด แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มจางๆของยาย หรือได้ยินเสียงยายเรียกชื่อเขาแผ่วเบา ความเหนื่อยทั้งหมดก็มลายหายไปสิ้น กิจวัตรยามเช้าที่เคยไปช่วยหลวงพ่อบิณฑบาตก็ต้องหยุดชะงักลง สมคิดต้องอยู่ดูแลบ้าน แต่หัวใจของเขายังคงผูกพันกับวัด ในตอนเช้า เขาจะให้น้องสมพรนำปิ่นโตข้าวสวยร้อนๆที่เขาหุงเอง ไปถวายหลวงพ่อที่วัดแทน วันเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ อาการของยายทองเริ่มดีขึ้นตามลำดับ แต่ข้าวสารในบ้านก็เริ่มร่อยหรอลงเช่นกัน เงินเก็บเล็กๆน้อยๆที่ได้จากการขายตะกร้าครั้งก่อนก็ใกล้จะหมดแล้ว สมคิดมองไหข้าวสารที่ว่างเปล่าลงทุกที และมองเงินในกระปุกออมสินเก่าๆด้วยความกังวลใจ เขาจะทำอย่างไรดี ยายยังไม่แข็งแรงพอที่จะทำงาน และเขาก็ไม่สามารถทิ้งยายกับน้องไปหางานทำที่ไหนไกลๆได้ คืนนั้นหลังจากที่ยายกับน้องหลับไปแล้ว สมคิดนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านตามลำพัง แสงจากตะเกียงน้ำมันก๊าซส่องให้เห็นเงาของตะกร้าที่ยายสานค้างไว้ กองตอกไม้ไผ่ที่เหลาเตรียมไว้ยังคงวางอยู่ที่เดิม ในใจของเด็กชายเต็มไปด้วยความมืดมน แต่แล้วเขาก็นึกถึงคำสอนของยายทองที่เคยบอกไว้เสมอว่า มือของเรานี่แหละคือสมบัติที่ดีที่สุด ถ้าเราขยันก็ไม่มีวันอดตาย ทันใดนั้น ความคิดหนึ่งก็สว่างวาบขึ้นในหัวของเขา บทที่ห้า ตะกร้าแห่งความหวัง สมคิดตัดสินใจแล้ว เขาจะสานตะกร้าต่อจากยายให้เสร็จ เขาหยิบตอกไม้ไผ่ขึ้นมา ลองสอดประสานมันเหมือนที่เคยเห็นยายทำมานับครั้งไม่ถ้วน แต่มันไม่ง่ายเลย ตอกไม้ไผ่แข็งกระด้าง บาดนิ้วเขาจนเป็นแผลเล็กๆหลายแห่ง ตะกร้าที่เขาพยายามสานก็บิดเบี้ยวไม่เป็นรูปเป็นทรงเหมือนที่ยายทำ เขาทำพลาดแล้วพลาดเล่า รื้อออกแล้วทำใหม่จนเหงื่อไหลท่วมตัว ทำไมมันยากอย่างนี้นะ เขาท้อใจจนเกือบจะร้องไห้ แต่เมื่อภาพใบหน้าซีดเซียวของยาย และแววตาใสซื่อของน้องสมพรผุดขึ้นมาในความคิด เขาก็เช็ดน้ำตาแล้วฮึดสู้ต่อ ไม่ได้นะ เราจะยอมแพ้ไม่ได้ ยายกับน้องรอเราอยู่ สมคิดใช้ความพยายามทั้งหมดที่มี เขาค่อยๆสานช้าๆ นึกถึงภาพมือของยายที่เคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวล เขาทำตามไปทีละขั้นตอน คืนแล้วคืนเล่าที่เด็กชายวัยสิบห้านั่งทำงานฝีมือของผู้ใหญ่ใต้แสงตะเกียงจนดึกดื่น ในที่สุด ตะกร้าใบแรกฝีมือของสมคิดก็เสร็จสมบูรณ์ มันอาจจะไม่สวยงามเท่าฝีมือยาย ลวดลายอาจจะดูเก้ๆกังๆไปบ้าง แต่มันคือตะกร้าที่เต็มไปด้วยความรัก ความตั้งใจ และความหวังของทั้งครอบครัว เขามองผลงานของตัวเองด้วยหัวใจที่พองโต บทที่ หก แสงสว่างที่ปลายทาง เช้าวันตลาดนัดมาถึงอีกครั้ง สมคิดนำตะกร้าที่เขาสานเสร็จ และที่ยายทำค้างไว้ไปวางขายที่แผงเจ้าประจำในตลาด สายตาของชาวบ้านที่เดินผ่านไปมา มองดูตะกร้าด้วยความแปลกใจ เพราะเห็นได้ชัดว่าฝีมือการสานนั้นแตกต่างจากทุกที อ้าว หนูคิด วันนี้ยายทองไม่มาด้วยหรือ แล้วนี่ใครสานตะกร้าละเนี่ย ป้าเจ้าของร้านขนมที่อยู่แผงติดกันเอ่ยทัก สมคิดยกมือไหว้แล้วตอบเสียงเบา ยายไม่สบายครับป้า ผม ผมเป็นคนสานเองครับ เรื่องราวของยายทองที่ล้มป่วยและความพยายามของสมคิด แพร่กระจายไปทั่วตลาดอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อเมตตาที่เดินผ่านมาพอดีได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ท่านเดินมาหยุดที่หน้าแผงของสมคิด หยิบตะกร้าใบที่ดูบิดเบี้ยวที่สุดขึ้นมาพิจารณา แล้วหันไปพูดกับชาวบ้านที่มุงดูอยู่ด้วยรอยยิ้มว่า อาตมาว่าตะกร้าใบนี้เป็นตะกร้าที่สวยที่สุดในตลาดวันนี้นะโยม ความสวยของมันไม่ได้อยู่ที่ลวดลายที่สม่ำเสมอ แต่อยู่ที่หัวใจของคนทำ หัวใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญูและความรักที่มีต่อครอบครัว ความดีงามเช่นนี้หาได้ยากยิ่ง คำพูดของหลวงพ่อทำให้ทุกคนนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ แล้วทันใดนั้น ปาฏิหาริย์แห่งความเมตตาก็เกิดขึ้น ชาวบ้านต่างพากันเข้ามาอุดหนุนตะกร้าของสมคิดจนหมดเกลี้ยงในเวลาอันรวดเร็ว บางคนให้เงินเกินราคาตะกร้าไปมาก บางคนก็เอาข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้ พร้อมกับลูบหัวแล้วกล่าวให้กำลังใจเขา สู้ๆนะลูก ขอให้ยายหายไวๆนะ เด็กดีอย่างนี้ต้องเจริญรุ่งเรืองแน่นอน สมคิดก้มลงกราบขอบคุณทุกคน น้ำตาแห่งความตื้นตันใจไหลอาบแก้ม วันนี้เขาไม่ได้ขายแค่ตะกร้า แต่เขาได้รับน้ำใจอันประเสริฐจากเพื่อนบ้านกลับมาเต็มสองมือ สมคิดกลับบ้านด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข สองมือของเขาเต็มไปด้วยของที่ได้มา เขาวิ่งขึ้นบันไดบ้านอย่างรวดเร็ว แล้วภาพที่เขาเห็นก็ทำให้เขายิ้มกว้างที่สุดในชีวิต ยายทองกำลังนั่งพิงเสาอยู่ที่ชานเรือน ใบหน้าของท่านดูสดใสขึ้นมาก ท่านมองมาที่หลานชายด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความรักและความภาคภูมิใจ ยาย สมคิดวางของลงแล้วโผกอดยายแน่น ยายได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้ว ได้ยินจากชาวบ้านที่เขาเดินผ่านหน้าบ้านเรานี่แหละ ยายลูบหลังหลานชายเบาๆ น้ำตาแห่งความปิติไหลริน หลานยาย โตเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆ เจ้าคือดวงใจของยาย คือสมบัติล้ำค่าที่สุดที่ยายมี สองยายหลานกอดกันกลม สมพรที่วิ่งออกมาเห็นก็เข้ามากอดด้วยอีกคน บ้านไม้หลังน้อยกลับมาสว่างไสวและอบอวลไปด้วยไออุ่นแห่งความรักอีกครั้งหนึ่ง หลังจากวันนั้น อาการของยายทองก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ยายก็ไม่ยอมให้สมคิดทำงานหนักคนเดียวอีกต่อไป ทั้งสองช่วยกันสานตะกร้า โดยมีเสียงหัวเราะของน้องสมพรคอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆ รายได้ของครอบครัวอาจจะไม่ได้มากมายนัก แต่ความสุขที่พวกเขามีนั้น มากมายเกินกว่าจะประเมินค่าได้ สมคิดกลับไปช่วยหลวงพ่อบิณฑบาตทุกเช้าเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ แววตาของเขาดูเป็นผู้ใหญ่และแข็งแกร่งขึ้น เขาได้เรียนรู้แล้วว่า อุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เราท้อแท้ แต่มีไว้เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของหัวใจ และเพื่อทำให้เราได้เห็นคุณค่าของความรักและความดีงามที่อยู่รอบตัวเรา บทสรุป เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องสมคิดดวงใจของยายทองจบลงแล้วนะคะ แต่เรื่องราวความดีของพี่สมคิดจะยังคงอยู่ในใจของเราทุกคนนะคะ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความกตัญญูคือคุณธรรมอันประเสริฐที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ ความรักและความเสียสละที่เรามีให้กับครอบครัวนั้น เป็นดั่งแสงสว่างที่นำทางเราให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงไปได้เสมอ เหมือนกับที่พี่สมคิดได้ทำยังไงล่ะคะ จำไว้นะคะเด็กๆ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีเงินทองมากมาย แต่อยู่ที่การมีครอบครัวที่อบอุ่น การได้ดูแลคนที่เรารัก และการเป็นคนดีค่ะ สำหรับวันนี้ครูนกคงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ กับนิทานสนุกๆที่ให้ข้อคิดดีๆ ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนหลับฝันดีนะคะ